เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX Legend สองร้อย นะครับ ลูกค้านะ คันนี้แต่งมาเท่ๆเลยนะครับ เป็นสไตล์เอ่อทรงจัดทรงมา tracker นะ จัดทรง tracker นะฮะ สวยๆเท่ๆเลยนะนะครับผมนะ มีที่จับโทรศัพท์แล้วก็แฮนด์แต่งมาให้นะครับผม อ่าตัวถังนะเป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลย เครื่องยนต์ สองร้อย ซีซี ระบบคาบูนะฮะ อ่าท่อได้มาเป็นท่อเดิมผ่ามาให้นะครับ เสียงนุ่มๆเล้าๆเลยนะครับผม ล้อเป็นล้อซี่ลวดหน้าหลังนะเป็นระบบดิสหน้าคู่นะครับผม สวยๆเลยนะฮะ อ่าประมาณนี้เลย มีกระเป๋าหน้ามาให้ด้วยนะ รถพร้อมขับขี่เลยนะ ทรงเท่ๆเลยนะครับผม อ่ารถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะฮะ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมก็ยังสวยๆกริบๆอยู่เลยนะฮะ โซ่สเตอร์สาดกริบครับลูกค้า อ่าคันนี้มีที่แปะป้ายทะเบียนมาให้ใหม่นะ คันนี้ทำท้ายยูมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะฮะ อ่ะพามาดูไมค์กันก่อน ผมแจ้งก่อนนะว่าคันนี้เป็นไมค์แต่งเบิกมาให้ใหม่นะฮะลูกค้านะ เลขไมค์นะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเก้า โลนะครับผมนะ อ่าสตาร์ทที่เดียวติดเลยครับผม อ่าบิดติดมือด้วยนะฮะ พร้อมขับขี่เลยเสียงนุ่มๆเลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ หากใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ